สวัสดีครับทนายเจนะครับ วันนี้ก็มาที่ศาลแขวงพระนครใต้นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะครับ วันนี้ก็มาเป็นทนายจำเลยนะ ในคดีฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ ก็คือลูกความผมเนี่ยถูกฟ้องหมิ่นประมาทมานะ ถ้าใครที่ได้ติดตามคลิปนะ ก็จะปรากฏว่าวันก่อนเนี่ยนะ ผมมายื่นคำแถลงนะข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายนะครับ ที่ศาลควรจะพิจารณาว่าคดีไม่มีมูลนะ ก็เพราะเหตุใดนะก็อ้างเข้ามาในส่วนของคำแถลงนะได้หยิบยกเข้ามาแล้วนะว่าอ้างหยิบยกประเด็นเรื่องอำนาจฟ้องเรื่องข้อความที่มันไม่หมิ่นประมาทนะครับ รวมถึงทำให้ทางโจทก์ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ หลังจากที่ทางโจทก์เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยนัดไต่สวนมูลฟ้องปกติแล้วเนี่ยโจทก์นะฮะจะต้องมายื่นประเด็นนะว่าจะไต่สวนมูลฟ้องประเด็นไหนบ้างนะครับ ก็จะนำสืบคดีต่อศาลนะฮะว่าทางจำเลยเนี่ยไปโพสต์อะไร